คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาในส่วนของพื้นที่ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับทางเข้าวัดเขาวงพระจันทร์นะครับมีบริเวณที่น่าสนใจเป็นสวนที่ไม่ต้องไปถึงทางภาคเหนือแล้วครับที่ลพบุรีของเราก็มีสวนลำไยที่น่าสนใจแห่งนี้ครับสวัสดีครับคุณลุงคุณป้าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นสวนของ นะฮะคุณป้าบัวทองกับคุณลุง
คุณลุง
ดอนน้อยเจริญนะ
ดอนน้อย
ดอน ชื่อดอน
เจริญ
ครับ
ครับ
นามสกุลน้อยเจริญ
น้อยเจริญ
น้อยเจริญ
บัวทอง
บัวทองนามสกุลอะไรฮะ
มากเจริญ
น้อยเจริญ
อ้าว
อ้าวจะมาสวนทางกัน
ทำไมอ่ะ
มันจึงจะได้รวย
ได้ไงล่ะ
อ๋อ
อ๋อมากเจริญ
มันคาน้อยมันเลยไม่รวย
อันนี้เป็นอะไรกันฮะ
เขาเป็นอะไรอ่ะ
เป็นคู่ชีวิตกันค่ะ
เป็นคู่ชีวิตกันนะครับ
คนนี้ผัวคนนี้เมียว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
นะ
ลุงอายุเท่าไหร่ปีเนี้ย
7
74แล้วมั้ง
เจ็ด
มั้ง
จะมั้งดิ
ฮะ
74 74
75
7 75 ค่ะ
75 75จะมานี่แหละ
75 นุ่นเท่าไหร่คุณป้าบัวทอง
70ถ้วนค่ะ
70 ถ้วนนะ
ครับเอาทีนี้มาที่ไปที่มาของ
ครับ
การที่เรามาทำสวนตรงเนี้ย เมื่อก่อนซื้อที่ไว้นานอย่างแถวเนี้ย
สมบัติของ
ของพ่อ
สามี
โอ
ของย่า
้
มันเป็นมรดกครับ
ค่ะ
เป็นมรดกนะ
มรดกของพ่อของแม่เราอะเนาะ
ครับ ครับครับครับเขายกให้
ครับ แล้วที่แถวนี้เมื่อก่อนแพงไหม
ไม่แพงไร่ 3,000
เนาะเมื่อก่อนที่แถวเนี้ย 3,000นะแต่มันเป็นดงเลยใช่ไหม
ถูก
หมายถึงยังไม่มีถนนก็มายัง
มั น ยังตอนนั้นยังไม่มีถนน
โอ้โห
อันนี้กี่เท่าไหร่ฮะกี่ไร่ครับ
บุกเบิก ที่ทั้งหมด
แต่ลำไยนี่มัน20 ไร่
ไม่ทั้งหมดของเราก่อนนะ
อ๋อแต่ของทั้งหมดที่เรามีอยู่
40-50นี่แหละ
อ๋อ
โอ้
มันมีสองที่อยู่ที่เนินประไว้อีกที่หนึ่ง30 กว่าไร่อยู่นั่นน่ะ
อืม
เศรษฐีห้วยโป่งว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่เอาพอได้กินก็พอแล้ว
ฮะ พอได้กิน
พอได้กินก็พอแล้ว
ก่อนหน้านี้ที่จะมาทำสวนลำไยนี่ทำอะไรมาก่อนครับ
อืม
ข้าวโพดข้าวฟ่างก็ไม่พอนี่สักที
อืม
อ๋อทำมาหลายอย่างว่างั้นเถอะ
ติดลบติดลบ
ติดลบ
มาเลี้ยงวัวอยู่8
อืม
ปีก็ไม่
ครับ
อืม
ได้ผล
ไม่ได้ผลอีก
ราคาวัวตกต่ำก็ต้องขายทิ้ง
ใช่อ่ะ
แล้วหันมาปลูกลำไยมันเพิ่งได้เก็บเนี่ยขายวัว
กล้าหาญมากเลยนะปลูกลำไยนี่ถือว่ากล้าหาญมากเลยเพราะอะไรถึงเลือกลำไยครับคุณลุง
ปลูกลำไย ครับ
อืม
เอาก็ไปเชียงรายเห็น เขาปลูกเขาดกดีก็เลยเอาพันธุ์เข้ามาจากโน่น
อ้าว
อ๋อเอาพันธุ์เข้ามาด้วย
ครับ
แล้วไม่ได้สืบเสาะมาก่อน
ซื้อพันธุ์เข้ามา ไม่ได้สืบเลย
ว่าอากาศบ้านเขากับอากาศบ้านเรามันไม่เหมือนกัน
ไปเห็น อยากจะลองดูเลยเอามาปลูก
เออ
ลองดูก่อน
แล้วเวลาปลูกเนี่ย ทำตามกรรมวิธีไหมศึกษาจากอะไร
ไม่เคยทำปลูกทิ้งเลย
ลองเลยลองกี่ต้น
เป็นอยู่ 9 ปี
ลอง
200หรือ300อ่ะ
โอ้โหเอามาเยอะนี่
ปีแรก เราทดลองกู้เงินธกสมา 30,000 นะคะ
ค่ะ
ก็ไปซื้อพันธุ์ลำไยมา
อืม
250 ต้นค่ะ
นี่แค่ลองนะเนี่ย
ลอง
ลองค่ะ 250 ต้น
250ต้นเป็นเงินเท่าไหร่
ก็กู้เข้ามา 30,000นะ
เงิน 30,000ไม่ได้กินสักบาทเลย
30,000เนี่ยนะ
ครับ
หมดไปกับลำไยเลย
หมดเลย
กล้าลำไยเนี่ย
ค่าขุดหลุมค่า
ครับ
เออ
คนงานค่า
ครับ
ค่าขนส่ง
อืม
นี่พันธุ์อะไรครับพันธุ์อะไร
ค่า พันอีดอค่ะ
ไม่แล้วปลูกทีแรกเนี่ยคิดว่าหวังผลเลยหรือเปล่า
พันธุ์อีดอ
มาได้9 ปีไม่เป็น
มันไม่เป็นลูกให้เลย9 ปี
ก็เลยบอกว่าจะตัดเผา
เหรอ
ไป
ถ่าน
9 ปี
เออไม่เราไม่รู้สูตรของเขาไง
โอ้ทนทายาทเลย ใช่บอกแล้วไงว่าไม่ได้ศึกษามาว่าวิธีการเขาต้องปลูกยังไง
ไม่รู้สูตร ไม่ได้ศึกษาเออไม่ ใช่
เขาต้องกางมุ้งให้มันนอนเออ
เอาปลูกมาทิ้งไว้เฉยๆ 9 ปีอ่ะ
ปลูกทิ้งเลยอ่ะแล้ว
9 ปี
ตอนนั้น9 ปีไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นมัน
ไม่เห็นอะไรว่าจะ
30,000เนี่ยเงียบไปเลย
เงียบไปเลยว่าจะโค่นต้นแล้ว
เอาเหรอ
มันไม่ยอมออก
เออแล้ว
ทีนี้
มันคงรู้มั้งว่าจะโค่นต้นมัน
ทางนี้เขาไปขายของเจอ
ครับ
คนกำแพงเพชรเขาไปทำไร่ลำไยอยู่โน่นกำแพงเพชรก็เลยถามเขาว่าเอายาอะไรฉีดเอายาอะไรราด
อืมอืมอืม ครับ เออมีปุ๋ยมีอะไรยังไง
ก็เลยเขาบอก
เราไม่มีความรู้ว่างั้นเถอะ
ไม่มี
ครับเอามาลองปลูกแต่
ครับ
มาลอง
ลองหนักเหลือเกิน นะครับหลายไร่เลยนะครับและหลายต้นด้วยนะ
หนัก
ลองหลายๆต้น
9 ปีจนมาถึงเอ๊ะมันไม่ออกผลสักที
มาปีที่ 10
ค่ะ
เจอผู้รู้เขาว่าไงครับป้าครับ
เขาบอกว่าเอาสารโพแทสเซียมมา
โพแทสเซียม
โพน
เอ่
โคราด
ตามโคน
ใต้โคนโอ
โคน
เออ
เค
ก็วันนั้นทำไม่เป็น
อืม
ครับ
ก็จ้างเขาเป็นครูสอน 2,000 บาท
หมดไปอีก2,000
ครับ
หมดไป 2,000 ค่า
เอาเราไม่
32,000 แล้ว
รถอีก
มีความรู้อ่ะ
ครับ
2,000
โพแทสเซียมเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
ไม่ใช่จ้างครู
อ๋อ
ที่คนสอน
เออ
บ้าทำอย่างนี้อย่างนี้สารโพแทสเซียม
ครับ แล้ว
เออ
อีก
ไอ้ค่าโพแทสเซียมอีกเท่าไหร่
อืม
15,000
45,000กับอีก3,000
อืม ใช่
48,000ละ
ครับ
อืม
9 ปี
ค่ะ
เห็นผลละ
เห็นผล
ปีที่10นี่ดอกเริ่มออก
ใช้แค่นี้เองเหรอฮะ เขาให้ทำแค่นี้เหรอ
พอมาปี 54เนาะ ปี54มันออก
ออกดอก
ลำไย50ต้น ได้ผลดีราคาดี
เออเว้ยชักออกแล้วเจอโพแทสเซียมเข้าไป
5 ไร่ได้14 ตันน่ะเอาแปลงโน้นน่ะ
โอ้5 ไร่ได้ 14 ตัน
5 ไร่ได้ 14 ตันน่ะช่างเป็นตันไป
ครับครับ
ส่งไปที่เขมรนู่น
สรุปแล้วที่เราขายได้เต็มที่เลยอ่ะ
ขายเอง 50 ต้นได้
อ๋อขายเอง
ได้ดี
โอ้ยิ้มแล้วนี่ได้
150,000
จริงๆได้ดี
คืนแล้ว 38,000
50 ต้นได้ 150,000คนมา
ได้ดีนะว่างั้นจะ
เออ
เต็ม
อย่างนั้นจะ ขยายออก
ครับ
อ๋อจาก
เล็กออกใหญ่เลย
ลำไยอะไรเนี่ยมันชอบอากาศเย็นๆใช่ไหมล่ะอากาศชื้นๆบ้านเรามันร้อนจัดใครจะเชื่อว่าลพบุรีสามารถปลูกลำไยได้เห็นไหมเล่าแต่เราทำสำเร็จ
ใช่ใช่ อันนี้ อืม ครับ ครับ
กำมือนิดนึง กำเงินมาแล้ว
กะว่าจะตัดทิ้งแล้ว
จะทิ้งแล้ว
จะตัดเผาถ่านอยู่แล้ว
ใช่
มัน 9 ปีมันไม่ยอมออกเลยทีนี้
พวกบ้านเนี่ย
ครับ
ผมว่า
เอาไว้ประดับบารมี
เอาไว้ประดับบารมีเราปลูกมานานแล้ว
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอานิดนึงเว้นวรรคนิดนึง
ก็เลยไม่ให้โค่น
ตอนที่มันยังไม่ออกอ่ะสองคนตายายพูดคุยกันไหม
โอ้ย
บ่นกันไหม
ยายพูดบ้า
กลุ้มใจไหม
ว่า
ตาเอ
เออ
จะโค่นอย่างเดียว
้ยโค่นทิ้งเธอ
เออแล้วยายว่าไอ้ตาว่าไง
ผมก็เลยบอกว่าเอาไว้ประดับบารมีเราได้ปลูกแล้ว
เออเออเออ
ก็เลยเขา ถึงไม่โค่น แล้วก็เลยไปขายของก็เลยเจอพวกกำแพงเพชร
เออ นี่เก่งนะเนี่ยเนาะใช้สืบเสาะเอา
ครับ หลังเนี่ยพอโพแทสเซียมอะไรเนี่ยเข้าไปเนี่ยบำรุงแล้วทำอะไรอีกฮะจนกว่าออกผลผลิตดกขนาดนี้
ก็พอมาทำนี่จะออกอย่างนี้หมดทุกยอดเลยนะ
เราต้องมีพรวนดินพรวนอะไรมั้งไหม
ออกหมดทุกยอดเลยนะ
น้ำก็ไม่ได้ให้เพราะว่า
ไม่มี
น้ำก็ไม่ได้ให้
ไม่มีทุน
ไม่มีทุน
ไม่ห่อไม่เห่ออะไรเลยนะ
อืม
ไม่ห่อเลย
ไม่ค้างคาวก็ไม่กวน
แล้วปีแรกก็ไม่กวนน่ะ ดกต้นหนึ่ง
ตกใจไหมพอเห็นแล้ว
โอ้โห
โอ้ยดีใจไม่ได้ตกใจดีใจ
พอเห็น อ๋อเหรอ
ดีใจมาก
มันดกจริงๆ
ดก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 
ๆว่าเราทำสำเร็จแล้วชนะใจตัวเองแล้ว
อืม อืม
ก็ดีใจ
ครับแล้วไม่มีตำราบอกมาก่อนหรือว่า
ไม่มี
มันออกลูกมาเยอะเกินไปต้องตัดทิ้งมันนะลูกมันจะได้ใหญ่มัน
ไม่มี
ไม่มี
อะไร
ลูกเท่ากันหมด
ตำราเลย
ปล่อยมันตามเวรตามกรรมเลย
ไม่มีเล็กไม่มีใหญ่
ไม่ได้ตัดแกงแต่งกิ่งเลยเลย
ครับ ไม่ได้ตัดแต่ง
น้ำก็ไม่มีท่อ PVC ก็ไม่มี
เนี่ยเพิ่งมาตัดแต่งกิ่งเนี่ยรุ่นเนี้ย
โอ้โห
อ๋อ เขาก็ให้ผลผลิตมาต่อเนื่องกี่ปี
ทุกลูกแบบ
ต่อเนื่องนั่นน่ะเห็นไหมนะต้น
แล้วครับเนี่ย ตั้ง
ธรรมชาติจริงๆ
ที่ปลูกที่แรกอะโค่นทิ้งอะนะตัดให้มันแตกสาวแต่งสาวให้มันนั่นนะ
แต่งสาวนะ
ครับ
นะ
ครับ
ต้นแรก
ก็ไม่ให้มันสูงมากเกินไป
ธรรมชาติจริง
ไม่ให้สูง
ครับก็ให้ผลผลิตมาทุกปี
ๆ
ค่ะ
ตั้งแต่
แล้วไม่เคยมีใครเขาเสนอแน่พอลูกออกมาปั๊บเดี๋ยวแมลงวันทองอะไรพวกนี้มันจะมากวน
ไม่มี
พอนะ
มีแต่ค้างคาว
ค้างคาวไม่กินกล้วยซะแล้วมากินลำไย
มีคนทางภาคเหนือเท่าแก่เขาจะมาเหมาปีแรกเลยนะ
อืม
เขาบอกว่าผมให้โล20 บาท
อืมเอาไหม
โล 20 บาทคุณจะขายไหมไม่ขาย
อืม
ปีแรกขายดีเนาะโล50ส่ง
ครับ
ขายปีก60 ต้นเท่านี้น่ะ
อืม อืม
ออกหมดทุกยอดนะ
ครับ
จะได้ประมาณ 6,000บาท
ดกเนาะดกกิ่งหักเลยไหม
หักจริงๆถ้าไม่ค้ำหัก
อืม ครับ
ครับต้องค้ำตลอด
ต้องค้ำตลอดเวลาลูกมันจะโตแล้วค้ำ
อืม แล้ว พอได้ผลมาอย่างนี้แล้วสมมุติ ได้ไปอ่านตำราไหมการเลี้ยงลำไยที่ถูกต้องอะไรอย่างนี้
ไม่เคยอ่าน
ปล่อยมันตามเวรตามกรรมอย่างเงี้ย
ครับ มีแต่เขาบอก
โอ้ยเศรษฐีมาอย่างไงวิเนี่ยเนาะไม่ค่อยลงทุนเลย
สรุปแล้วต่อปีนี่เราได้เงินครั้งหนึ่งเขาออกกี่ครั้งปีหนึ่ง
ปีเดียวครั้งเดียวหนเดียว
ครั้งเดียว นะครับ
มันหนักนะลำไยไม่ใช่
ปีที่แล้วได้
ใช่
เบาบาง
เท่าไหร่ครับ
โอ้ย
ปีที่แล้วมันก็ไม่ได้
นับไม่ถ้วนนับไม่ถูกเพราะว่ามันได้น้อย
นับเงิน นับเงินไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วนหรือไง
นับไม่ถ้วนมันได้น้อย
นับเงินหรืออะไรนับอะไร
ฮะ
นับเงินหรือนับอะไร
นับเงินไม่ถ้วนเพราะว่ามันได้น้อย
ไม่กล้าบอกทางนี้ก็ยิ้มทางนี้ก็ยิ้มอยู่เนี่ยแอบไปซ่อนไว้ที่ไหนหรือเปล่า
ไม่กล้าบอก
ไม่โกหก
นะ
คุณอยากรู้ไหม
แถวไร่ชาวนา
อ่า
ไม้ไผ่ค้ำลำไยน่ะมีแต่เงินทั้งนั้น
มันอยู่ยาก แต่ลงทุนเยอะ
อ๋อมี
เลย
ครับ
ค่าใช้จ่ายตามตัวแล้วปีนี้คาดว่าจะได้เท่าไหร่ฮะ
โอ้ยขาดทุน
ปีนี้ขาดทุนแล้วเห็นแล้ว
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นใช่ไหม
ไม่ได้
ใช้
ใช้แล้วก็พอออกมา
ปลอดสารพิษ
ค้างคาวมันก็ตีลง
อืม
เราลบกับค้างคาวไม่ไหว
อืม อืม
ถึงบอกว่าผอ.เอ้ยเอาคนมากินแข่งค้างคาวหน่อย
อ๋อ
มา 2เที่ยวแล้วนะ
ทุกวันเนี่ยศัตรูของลำไยเราก็คือค้างคาว
ค้างคาว
ค่ะ
ค้างคาวเป็นหลัก
ค้างคาวค้างคาวนี่แน่นอน
เอางี้แม่ผมเสนอแนะ
ว่า
ครับ
อย่าไปเอาคนมากินลำไยแข่งกับค้างคาวเลยก็เอาคนมากินค้างคาวซะเลยไม่ดีกว่าเหรอ
<laughs> เขาก็ไม่กล้ากินอีกติดแล้วเอาไปขายเขาก็ไม่
กลัวโควิดอีก
กลัวโควิด
คือตอนนี้นอกเหนือจากขายที่สวนแล้วเนี่ยคนมาทานจากสวนจองช่อได้เลยใช่ไหมสดๆจากต้นใช่ไหมป้าเนี่ยกินจากต้นได้เลยใช่ไหม
ได้
กินได้
ขออนุญาตนะป้า
ได้ครับได้ครับ
แต่อย่ากินเยอะกินพอประมาณ
อ้าว สดๆเนี่ยกินสดๆเลย
จ้า
อย่างนี้
สดๆเลย
แล้วเวลาเขามากินอย่างนี้คิดยังไง
อย่าว่าพูดไม่เพราะนะ
ไม่เคยคิดทีแรกคิดนะ
เหรอ
ครับ
เพราะว่าหัวละ30ทีนี้มันคนดีก็มีกินแล้วไปหักกินไม่หมดก็เอา
ครับ ไปหากินเรา
แม่สีอะไรนะ
หมกป่า
อืม
พันอีดอ
หมกคุ้มไว้
อีดอ
พันอีดอมัน
ครับ แล้วก็
เนี่ย
แตกต่างยังไงฮะ
ครับ
พอเคยทำคนละ30
ครับ
บาทแถมน้ำขวดหนึ่งนะคะ
อืม อืม
เขาก็กินอย่างนี้อย่างนี้
อืม อืม
เอา 3
กินไม่หมดก็เอา
กินแต่ลูกใหญ่ๆ
ลูกเขาก็โยน
ครับ
เขาก็ไปอีก
เสียดาย
ต้องเหมาต้องมี
หนุนไปเห็นต้นใหม่
ก็มีคนหวังดี
มาตรการ
ก็หักอีก
มาหลายๆคนเขาก็โทร
อืม
มันยาก
มาบอกป้าจ๋าสงสารป้ามาก
อืม
คนเที่ยวสวนน่ะ
อืม
เอาลูกใหญ่ๆกิน 2-3 ลูกก็ขว้างทิ้งก็หักใหม่
ใช่
อ๋อ นี่ต้
มันก็ลำบาก
อง
ผมเลยไม่เอาเลย
นะครับไหนลองดูมา
กินสดๆจากต้น
เอางี้เราก็ต้องมีกรรมวิธีว่าเวลาเหมาสวนกับเขาเนี่ย คุณเด็ดมาแล้วเราชั่งกิโลก่อน
ไม่ใช่ไม่ได้เด็ดมาชั่งกิโลเดินไปหักไปกิน3 ลูกนี่ก็
เขามาเที่ยวไงมาเที่ยวี
วางแล้วก็ไปอ ก
เขามาเที่ยว
พอ 3 วันเราเดินไปก็เจอแห้ง
เจอใช่
ก็เอาไปขายไม่ได้แล
เสียเลย้
คน
ว
นะครับ
มันยาก
ครับแต่พันธุ์นี้เนื้อจะหนานะ
อืม เอ๊ะแล้วทำยังไงเราถึงจะมีวิธีการคิดเงินเขาได้ล่ะ
หนานุ่ม
ก็
เวลาเขามากินเนี่ย
คิดอยากจะได้เงินอยู่แต่ไม่มีใครให้เรา
อ่า ทางที่ดี
แล้วทำการตลาดยังไง
ทางที่ดีอ่ะให้เขาเข้ามาแล้วก็ ตัด ชั่งกับเราก่อนส่วนเขาจะไปกินเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ปล่อยเข้าไป
ก็บอกว่า
เรื่องของ
มาปี 2ก็เลยบอกว่ามากินที่นี่นะคะอย่าหักนะเราปูผ้าเลยหัก
อืม ใช่
หักมาไว้หน้ากระต๊อบเลย
มา มากินที่นี่นะ
มัน
ปี
คะ
เคยมีตัวอย่าง
ที่สอง ครับ
ค่ะ
ผมแนะนำให้เมื่อก่อนเนี่ยชาวสวนเขาไม่ยอมให้ใครก็แล้วแต่ที่เข้าไปกินผลไม้ในสวนเขาเพราะว่าไม่ได้กินอย่างเดียวไปหักกิ่งเขา
ครับครับ โอ้ยทุก
ใช
ด้วย
อย่างแล้ว
่
คือต้นไม้เขาโทรมด้วยใช่ไหมเรา
ใช่
มาระยะหลังนี่หรอกที่มันขายไม่ค่อยออกถึงมากินกันในสวนนะอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
โม
ครับผมนี่แหละมัน
ค่ะ
เข็ดเลยเข็ดเลยผมเข็ด
ต้องหามาตรการ
แล้วก็
เข็ดเนาะ
<laughs> เข็ด
พอทาง
รู้หน้าไม่รู้ใจแล้ว
เกษตร
ใช
คนเรา
อำเภอ่ก็
มาแนะนำ
ยาก
แนะนำสนับสนุนเกษตรจังหวัดก็มาแนะน
ว่า
ครับ
เริ่มมีความรู้แล้ว
ำค่ะ
เขาให้ทำยังไงครับการตลาด
แล้วก็ ให้บอกว่า
อืม
มาถ่ายรูปมาแชร์จะทำให้เราก็ทำอะไรไม่เป็นเนาะ
จะ
ใช่
ทางโซเชียลละคราวนี้
ค่ะกระลงตัวเที่ยว
ตอนนี้แล้วไปขายยังไงตอนนี้นอกเหนือจากใครที่มาเหมาแล้วก็เห็นว่าออกตลาดด้วย
ถ้าเหมาเนี่ยเราจะเหมาเลย
ครับ
บอกว่า จะเหมา200 300หมดสวนคุณเอาไปเลยจะมาเอาเป็นกิโลฉันไม่ขาย
อืม
ครับ
อืม ถ้าตอนนี้สมมุติตอนเนี้ย
ครับ
ที่มีผลผลิตจริงๆใช้ได้จริงๆประมาณกี่ต้น
โอ้ยหลายต้นอยู่
มันมีสอง
นั่นนะสิแล้วจะให้เขาเหมายังไง
เราทำสองรุ่น อีกรุ่นหนึ่งมันกำลังจะโต
มันไม่เขาไม่เหมาหรอกมาชั่งเป็นกิโลรถจะเอากิโลเท่าไหร่
กิโลเท่าไหร่ครับ กิโลละเท่าไหร่ครับ
ขายปีก50 ส่ง10
อืม
โล เอาโลละ40 บาท
อ๋อ
ราคาเท่าตลาดหรือเปล่า
100 โลแถมอีก
อือหือ
10 โล
ครับ ไม่อั้น
ถ้าเอา 100 โลไม่อั้น
ยังได้อีก200 300 400 500 โล
จ้า
รอคุณอยู่ยาวไปจนถึง
จ้า
ข้ามปีเลย
นู่นนะไปถึงตรุษจีน
ค่ะ
ครับ
ครับ
ไปถึงตรุษจีนมาอีกไล่มาอีกล็อก
หมด
อีกรอบหนึ่ง
หนึ่ง
รุ่นนี้ถ้าตรุษจีน
อีกรอบหนึ่ง
ตรุษจีน
มันจะรอบหนึ่ง
จะอีกรอบหนึ่ง
ครับ
มีอีกชุดหนึ่งสรุปมีกี่ต้นฮะ ที่ทำอยู่
มัน 8 ไร่มันนั่นน่ะ
8 ไร่โอ้โห
ครับ
แค่นับไม่ถ้วนหรอกมันเยอะ
ครับ
ลำไยแปลงนี้มี600 ต้น
ครับ
600ต้น
ค่ะ
และคิดว่าจะเอา
เอาแล้ว เดี๋ยวแล้วที่ไปซื้อมาทีแรกมันกี่ต้น
ครับ
250
เอาหลังจากนั้นเรามาตอนเองหรือเปล่า
ตอนเองทำ
โอ
ตอน้เองทำ
กับมือ
เก่ง
เอง
นี่คนนี้แหละเป็นคนตอนคนนี้เป็นเอา
คนนู้นหรือคนนี้
คนนู้น
ลงคนนี้ไม่สนใจ
คนนี้เป็นคนตอน
อ้าว
แต่งกิ่งก็ไม่แต่ง
เดี๋ยวคนนี้เป็นคนตอน
ค่ะ
ครับ
คนนี้จะโดนตอนหรือโดนแล้ว
โลนแล้ว
โดนแล้วตอนไปแล้ว
โดนแล้ว
ตอนไปแล้ว
ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้ว
และคิดจะขายพันธุ์ไหมครับขายต้นไหมครับ
ขายต้นละ150 บาทยังมีขายอยู่พัน
ใครสนใจนะครับ
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะตั้งอยู่ตรงนั้น
พันธุ์อีดอ
ให้ต้อง
พัน
นะ
ถามเด็กน้องทัพ
อีดอ พันอีดอ
ครับ
อีดอขนาดนี้และไอดอขนาดไหน
ดอก็ใหญ่กว่าอีดอ
<laughs>
<laughs>
แปวไม่ทะลึ่งนะ
ใช่ไหม ไม่ทะลึ่ง
อ้าวเรียกแต่อีดอและไอดอล่ะ
อีดอล่ะไอดอก็จะใหญ่กว่าอีดอ
นี่ ยายกับ ตานี่ต้องหาวิธีการผสมพันธุ์ให้มันลูกใหญ่กว่านี้แล้วราคามันจะดีกว่านี้แล้วก็ตั้งชื่อว่าไอดอจำไว้
เฮ้ย
พูดถึงนะคะ
ครับครับ
ครับ
ถ้าจะเร่งให้เต็มที่อาทิตย์หนึ่งอีกเนี่ย
มันจะโตอีกนะ
มันจะโตอีกแต่เราตอนนี้เราต้องแย่งข้างเขา
มันจะโตอีก
อ๋อแย่งกันข้างข่าว
ขอโทษนะคะกำขี้ดีกว่ากำตด
ค่ะ เหรอ
เก่งนะเนี่ยเก่ง
เดี๋ยวนี้บอกลูกเลยให้หักเลย
เหรอ
สรุปคุณป้าคุณตาเนี่ย
มันเอาหนีค้างคาว
มีลูกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับ
ลูกได้มาช่วยมั้งไหมฮะ
ลูก3 คนช่วยอยู่ 2คน
มา ช่วยขายของอยู่สองคน
ช่วยกันนะดีครับเป็นสมบัติละไม่ได้เป็นสมบัติละ
แล้วอีกคน อีกคนไม่มาช่วยมาขอตังค์อย่างเดียว
ไม่ขอเขา
ครับ
เอาอีกคน
ไปเป็นครอบครัวของเขาแล้ว
อ๋อเขาแยกครอบครัวไป
อ๋อ
ครับครับ
แล้วเขามี
จ้า
ลูก
ลูกสองคนนี่มาช่วย
ครับ
ลูกก็มาดูดีครับ
ค่ะ
น่ดีครับดี
ดีครับเป็นกำลัง
ลูกเป็นฝ่ายตลาดพ่อกับแม่เป็นฝ่ายผลิต
มากเลย เมื่อกี้บอกอะไรครับ กำขี้ดีกับกำตด
ใช
<laughs>
่
กำตดไม่ได้ล้างนะกำขี้ได้ล้างนะ
ไม่ได้ล้างไม่ได้ล้าง
ล้าง
ล้างมือ
ดี
ท่านจิรารัตน์มีงามนะครับท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะ
สำนักงานลพบุรี
สำนักงานลพบุรีก็เดินทางมาเยี่ยมแล้ว
มาบ่อย
ค่ะ
เป็นไงฮะท่านมาพบที่สวนแล้ว
โอ้โหขอบคุณมากๆนะคะที่ช่วยสนับสนุนถ้าอย่างนั้นไม่มีคนเดินเข้าสวนเลย
ใช่แต่สวนป้าไปอยู่ซะหลังเขาเงี้ย
หน้าเขาสิคะ
หน้าเขาซะเงี้ย
เออ
หน้าเขาซะเงี้ย
หน้าเขาวง
เอางี้อ้าวอยากจะบอกอะไรคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ว่า เราจะเปิดโอกาสให้ท่านมาเที่ยวที่สวนเรานะวิธีการมายังไงเดินทางจากตรงไหนมาอะไรเงี้ย
ให้กำลังใจชาวสวนด้วยกันครับ
บอกสิบอกสิ เออเราช่วยกันเราช่วยกัน
ให้คนนี้บอกหรือให้คนนี้บอก
คนนี้
คนนี้บอก
ช่วยกัน
บอกเถอะบอกเลย
นู่น กว่าจะถึงวันนี้
บอกเลยครับบอกเลย
บอกหน่อยบอกหน่อย
<laughs>
พูดไม่ค่อยเก่ง
กว่าจะถึงวันนี้นะคะ
กว่าไม่ใช่กว่า กว่า
กว่าจะถึงวันนี้นะ
กว่า
ฮะ
กว่า
กว่า
กว่าก็กว่า
จะถึงวันนี้นะคะ
ครับ
อันตั้งใจมากๆเลยค่ะว่าชนะตัวเองแล้วทำสำเร็จแล้ว
เก่งนะเก่งเก่ง
ว่า คนก็ บ้าให้เรานะว่า คอยไปตัดต้นลำไยแกมาเผาถ่าน
อืม
คนที่พูดก็ได้มาซื้อลำไยป้ากินนะคะทุกวันเนี่ย
อืม อืม
เราก็ภูมิใจของเราแล้วก็ภูมิใจที่ว่าที่เรามี แล้วก็ไม่พึ่ง ด้วยขาตัวเองแล้วก็มีทางราชการมาช่วยมั่งสื่อมั่งมาช่วยใช่ไหมคะ คนก็เลยรู้จัก
เป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยแล้วกันนะครับและคุณลุงด้วยนะครับแล้วคงสานต่อในเรื่องของลำไยที่มีผลผลิตที่อร่อยแบบนี้ให้กับพี่น้องคนลพบุรีคนต่างจังหวัดได้มาทานและได้มาเที่ยวกันนะครับพันธุ์อีดอไม่ต้องไปไกลถึงเชียงใหม่หรือจังหวัดที่มีชื่อ
อืม
ลำพูน
ลำพูนนะครับที่ลพบุรีของเราก็สามารถทำได้นะครับด้วยความตั้งใจดีตั้งใจจริงจึงเกิดสวนที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วก็กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ใช้เวลานานพอสมควร 9-10 ปีนะครับก็เหลือแต่องค์ความรู้ที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับในการที่จะเรียนรู้ทำอย่างไรให้ลดต้นทุนและได้กำไรกลับมามากมายขอเป็นกำลังใจทั้งสองท่านด้วยนะ
อืมอืมอืม
ครับ
ครับ
แนะสถานที่นิดนึงคุณสิงห์หน
ครับอยู่ตรงไหนอย่างไรคุณป้าครับวิธีการตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีทางเข้า
เข้าหน้าวัดมา
สวนลำไยป้าบัวทองนะคะอยู่ที่หมู่บ้านหมู่10ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะ
วิธีการมา
วิธีการมาถ้ามาจากทางลพบุรีนะคะ
ถนนพหลโยธิน
ถนนพหลโยธินพอมาถึงทางแยกเขาวงพระจันทร์นะคะเลี้ยวเข้ามาเลย
ที่จะไปโคกสำโรง เดี๋ยวเข้ามาเลย
ประตูทางแยกเขาวงพระจันทร์เลี้ยวเข้ามาประมาณ2 กิโลนะคะ
ครับพอถึงประตู
บ่ถึง2 โลแล้วเว้ย
อ้าว
ถึงฟาร์ม
ประมาณนั้นประมาณนั้นเอาอย่ามาเถียงกันเองประมาณนั้น
ถึงความประมาณ <laughs>
ประมาณนั้น
ถึงโรงงานเบทาโกโรงงานสอง
ครับครับครับโรงงานสอง
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเลย
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาตลอดนะคะทางคอนกรีตถึงไร่เลยค่ะ
เลี้ยวขวาตลอด
ครับถ้าไม่ถึงก็เดี๋ยวคุณป้าครับปั่นจักรยานไปรับ
ไม่ได้ตกใจ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าไม่ถึงโทรศัพท์
ครับ
โทรศัพท์
เบอร์
บอกเบอร์ 080 1065
0801065266 นะคะ
อีกครั้งหนึ่ง
0801065266
สวนลำไย
ป้าบัวทอง
ครับผม
น้อยเจริญกับของดุงดอนน้อยเจริญค่ะ
อ้าวเจริญเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ครับ
ขายดีขายดีดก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 ทุกปีทุกปีนะครับ
สา ธุให้มันดกดกให้มันรวยๆจะไม่ลืมพระคุณทุกท่าน
แล้วอีรุ่นเนี่ยมันยัง ร
จ้ะ
เลุ่ย
นที่จะออกนี่มันดกกว่านี้อีก
สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ จะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
พอเข้าเม็ดดำนะข้างข่าวเขาจะมาชมเลย
ครับ เนี่ยชุดนี้มีนาคมได้กินแน่นอน ใช่ไหม
ได้กิน
เตรียมไว้เลยหลายต้นเลยนะครับ
ต้นนี้ปี 6 เดือนนะคะ12 กับ 6 เป็น18 เดือนเนาะ ปี 6 เดือน
ปีเคย6 เดือน
ค่ะ
โหจำอายุได้ด้วยเนี่ยออกผลแล้ว
ค่ะตอนแรกปลูกลองกองนะคะเนี่ย เราลองกองไม่ได้ก็เลยเอาลำไยมาปลูก